สวัสดีครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้ เราจะมาคุยในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่าถ้าเรากระทำ3สิ่งนี้แล้วนะฮะชีวิตของเราเนี่ยจะไม่ตกต่ำนะฮะ โดยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเพื่อนๆลองมาฟังดูนะครับ พระศาสดาบอกว่าพระองค์เนี่ยถอยไป91กัปฮะพระองค์เนี่ยไม่เคยตกต่ำเลยเป็นเพราะอะไรฮะเพื่อนๆพระองค์มีการกระทำกรรม3อย่างนะเพื่อนๆคือมี1ทานการให้2มีธรรมะความข่มใจ3มีสัญญมะความสำรวมระวังนะฮะ ถ้าเพื่อนๆทำ3สิ่งนี้ในชีวิตจะไม่ตกต่ำเลยนะฮะเพื่อนๆ ถ้ายังต้องเกิดอยู่นะฮะ ต้องจำไว้ดีๆนะฮะทานการให้2ธรรมะการข่มใจ เห็นเขาพยาบาทเราจะไม่พยาบาทนะฮะ เห็นเขาเบียดเบียนเราจะไม่เบียดเบียน เห็นเขาริษยาตนีโอ้อวดมายา ดูหมิ่นท่านยกตนข่มท่านนะฮะ เราจะไม่ทำนะฮะพระองค์เรียกสัลเลขธรรมนะฮะ ต้องมีธรรมะความข่มใจและมีสัญญมะความสำรวมระวังนะฮะ สำรวมอินทรีย์สำรวมใจอยู่กับกาย ถ้าเพื่อนๆสำรวมใจได้แล้ว นะฮะ ข่มใจได้แล้วให้ทานแล้ว ไม่ต้องกลัวเลยว่าชีวิตจะตกต่ำนะฮะ พระศาสดาท่านทรงยืนยันพระองค์บอกว่าท่านไปเกิดเป็นมนุษย์ก็เกิดเป็นพระราชามหากษัตริย์เป็นมหาจักรพรรดิไปเกิดเป็นเทวดาก็เป็นจอมแห่งเทวดาไปเกิดเป็นพรหมก็เป็นมหาพรหมพระองค์ก็เลยสงสัยว่าพระองค์สร้างกรรมอะไรมาไม่เคยตกต่ำเลยตั้ง91กัปนะฮะ เหตุปัจจัยก็เป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆเรากำลังมาศึกษาเหตุปัจจัยที่ถูกต้องนะฮะ ชีวิตของเราเนี่ยจะได้เดินได้อย่างถูกต้องครับเพื่อนๆ และอยู่ในสังคมปัจจุบันเนี่ยจะทำยังไงให้จิตสงบ ไปดูที่สอนกับมิกชาละนะฮะ แก่ภิกษุที่ไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ นะฮะ นันทิย่อมไม่เกิด ถ้าเราไม่ส่งจิตไปเพลิดเพลินกับรูปเสียงกลิ่นรสนะฮะ เนี่ยเรียกว่าเราอยู่สงบแล้วนะพระเจ้าท่านบอกว่าแม้แต่อยู่เกลื่อนกล่นไปด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพระราชามหาอมาตย์เดรัจฉีสาวกของเดรัจฉีนะฮะ ก็เรียกผู้นั้นว่าเป็นผู้ที่มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวโดยแท้ เราอยู่ ยังอยู่ผู้เดียวได้โดยจิตของเราสำรวมจิตอยู่กับกายเรียกว่าอยู่ผู้เดียวแล้วนะฮะ ละภวตัณหาให้ได้ ความอยากในการที่ทำให้จิตแสวงหาอารมณ์ เราละนันทิกับความเพลินได้สำรวมจิตอยู่กับกายนะฮะเรียกว่าอยู่ผู้เดียวแล้วนะครับ อยู่ท่ามกลางหมู่ชนมากมาย ก็สงบได้นะฮะ